สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็จะพามาเข้าครัวอีกคือเก่าค่ะพามาเฮ็ดซอสสปาเกตตีหรือว่าซอสแต่งหน้าพิซซ่าค่ะ เป็นสูตรของเอ่อของเฮาเองแล้วก็เฮาไปเบิ่งวัตถุดิบส่วนประกอบของเฮาเลยค่ะว่ามีหยังแหน่ไปกันเลยค่ะ ส่วนประกอบของเฮาก็มีหอมค่ะหอมนี่ประมาณห้าหัวเฮาก็เอาไปปอกเปลือกแล้วก็หั่น ไปหั่น ห้าหัวค่ะหั่นตามใจชอบเลยค่ะมักบางมักหนาแล้วแต่ค่ะ แล้วก็มีซอสมะเขือเทศนี่ประมาณโลครึ่งค่ะกระป๋องนี้ประมาณโลครึ่งค่ะ แล้วก็มีกระเทียม มีน้ำตาล มี mixed herb หรือว่าออริกาโนนะคะ มีพริกไทย แล้วก็มีเกลือค่ะเกลือนี้เราอาจจะเพิ่มอีกหรือว่าตอนนี้เราใส่ไป ไปเท่านี้ก่อนนะคะเราอาจจะชิมเบิ่งแล้วก็ แล้วก็เติมเกลือลงไปอีกได้ค่ะ ตอนนี้แล้วก็มีน้ำมันค่ะสำหรับทอดน้ำมันโอลีฟค่ะ เราไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยค่ะ ตั้งหม้อเลยค่ะ ใส่น้ำมันโอลีฟประมาณสองถึงสามช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าให้หม้อถ้าให้น้ำมันร้อนแล้วเราก็จะใส่หอมลงไปผัดนะคะ น้ำมันของเราก็ร้อนแล้วค่ะเราก็เอาหอมลงไปผัดเลยค่ะ พยายามคนนะคะอย่าให้หอมไหม้นะคะ ตอนนี้เราใส่ไฟแรงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็ ลดไฟลงค่ะ ใส่กระเทียมเลยค่ะ ใส่เกลือค่ะ ใส่พริกไทย พริกไทยนี่อาจจะใส่ครึ่งหนึ่งนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ เราจะคั่วไปจนกว่าหอมเราจะสุกเด้อค่ะก็จะใส่ซอสมะเขือเทศ เราอาจจะเพิ่มน้ำตาลขึ้นไปอีกถ้ามันส้มนะคะ ถ้ามันส้มหลาย เพราะว่าซอสมะเขือเทศเรามันมันบ่มีน้ำตาลค่ะมันจะออกเปรี้ยว คั่วไปจนหอมสุกเลยค่ะ ต่อไปเราก็ใส่ mixed herb เราค่ะ ใส่หลายยิ่งแซ่บค่ะ นี่เป็นสูตรที่เฮ็ดแต่งหน้าพิซซ่า แล้วก็เป็นซอสที่ไปปรุงอาหารกับพาสปาเกตตีใส่กับอ่า กุ้งแล้วก็พริกแกงเรานี่ยังแซ่บเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะย้ายเอ่อย้ายไปเตาอ่อนนะคะ ลดไฟลงหน่อยหนึ่งบ่ให้มันไหม้ค่ะ เราก็จะคั่วไปจนกว่าหอมมันจะสุกเด้อค่ะก็จะใส่ซอสมะเขือเทศ หอมกับกระเทียมสุกค่ะ คั่วไปประมาณยี่สิบกว่านาทีพู้นล่ะค่ะจนกว่าหอมจะสุกเลยค่ะเราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปเด้อจ้ะ ค่ะหอมเราก็สุกแล้วค่ะต่อไปเราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปเลยค่ะ โอ้น่ากินบ่คะน่ากินละ เราจะต้มไปประมาณอ่า หนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ข้างไฟอ่อนๆนะคะต้มไปเรื่อยๆเลย แล้วมันจะได้รสเข้มข้นขึ้นมาแล้วเราก็จะมาปั่นกันค่ะ แต่ว่าพยายามคนแหน่เด้อค่ะเดี๋ยวไฟจะไหม้หม้อค่ะเราต้องพยายามมาคนมันดู๋ๆค่ะ ซอสมะเขือซอสมะเขือเทศนี่ก็เหมาะสำหรับคนที่กินเจนะคะบ่กินเนื้อสัตว์ เอ่อแล้วก็เฮ็ดซุปก็ได้ในสูตรเดียวกันเลยค่ะเทิงซุปเทิงเอ่อ ซอสราดหน้าพิซซ่าแล้วก็ซอสพาสต้าในสูตรเดียวกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเราเสิร์ฟได้ทุก พาสต้าทุกอย่างเลยค่ะ เอ่อสำหรับอันนี้เหมาะสำหรับคนที่บ่กินเนื้อสัตว์นะคะ หรือเราจะเอิ้นอีกชื่อหนึ่งว่า เอ่อซอสมะเขือเทศ Neapolitan ค่ะ เป็นงานชื่อของเงินอิตาเลียนเนาะ <laughs> ซอสเราก็ใกล้จะได้แล้วค่ะจะต้มไปอีกประมาณ ครึ่งครึ่งชั่วโมงนี้ก็ได้แล้วค่ะมองดูค่ะสีก็เริ่มเปลี่ยนจากสีเอ่อขาวๆก็ออกเข้มข้นขึ้นค่ะเพราะว่าเรา เอ่อต้มไปแล้วเราลดน้ำน้ำของซอสลงนะคะแล้วมันจะได้ความเข้มข้นขึ้นมา แล้วเราก็จะมาซิมเบิ่งว่ามันต้องเติมเกลืออีกบ่ค่ะ ซิมเบิ่งก่อนค่ะ เพิ่มเกลืออีกค่ะ เพิ่มเกลืออีกหน่อยหนึ่งค่ะ คนแล้วเราก็จะเอาไปปั่นเลยค่ะ หอมกับ มะเขือเทศ ให้เขาเป็นเนื้อเดียว ค่ะเราก็จะได้ซอสมะเขือเทศสำหรับพิซซ่าแล้วก็พาสต้า ซุปนำก็ได้ในสูตรเดียวกันเลยค่ะ พาสต้าเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ผู้ใดมักซอสหลายก็เติมซอสเข้าไปค่ะ เราจะเติมชีสจักหน่อยเด้อค่ะ ค่ะพาสต้าเราก็เสร็จแล้วค่ะ ซอสมะเขือเทศเราก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็เสิร์ฟกับพาสต้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เฮ็ดที่เหลือก็เอาไว้เฮ็ดพิซซ่า เอาไว้เฮ็ดซุปก็ได้ค่ะ เพิ่มพาสลีย์เข้าไปอีกค่ะ น่ากินบ่ค่ะ เมนูนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ